ถ้านี่มันแนวใส่ง่ายอีกหนึ่งนี่ของมันสิลงเนื้อมาย่างนั่นมาป่นเพิ่นเอิ้นมาป่นเนาะ
คนจีน
ป่นสี
โอ้ ปลากระแตกมาหยาดอกบ่แม่น
โอ้ยสุกแล้วประตู
เจ้เปื่อยแล้วเจ้
เออ
เดี๋ยวหอมๆย่าง
แต่ก็ตีซี่พุ่นเด้
ไว้เอ้ยข้าวเดียว เบิ่งกรอบนอกนุ่มในสิว่าปุ๋ยพี่น้องเอ้ยมันสิว่า50%นี่ละบ้าปุ๋ยเนี่ย
ชื่อ หอมห่วย
หวานจ่วยๆ
แม่ตู่กำลังคั่วเห็ดคั่วๆอยู่
จ้าหวัดดีจ้า พอดีมาจากบ้านพ่อน้อยซอยเดิมอัน แม่แม็ก แม่ฮักอันแอดมินตั้ม
แม่ลามเพิ่นเอิ้นเนาะเพราะทางเขาเจ้าเอิ้นแม่ลาม
แม่นบ้านทางผู้ไทยเพิ่นเอิ้นแม่ลาม อัน ไป เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเพิ่นเลยเอาเห็ดฝาก เห็ดนางฟ้าเพิ่นอยู่รุ่น
นางฟ้าเฮ็ดขวัญตัวนี้
เห็ดนางฟ้า
เตี้ย
แม่น นี่คือเห็ดนางฟ้าเด้อจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ
งามๆใหม่ๆอยู่ นี่ เดี๋ยวแม่ตู้สิเทลงกะละมังนี่
หนึ่งก็แซ่บ
นึ่งใส่ปลาใส่หยังก็ได้
หนึ่งก็แซ่บ ลางคนก็สิแกงเนาะลางคนก็สินึ่งลางคนก็สิแกง
แกงใส่ยานางก็แซ่บเด้พ่อใหญ่รุ่น
ปาดโธ่พูดบ่เลยเจ้าไปเก็บโคกได้เลยแม่ตู้ต้องไปถามเนาะ
<laughs> เห็ดอันเห็ดแม่แม็กจ้ะ
เอา
แม่แม็กเอาฝาก
แต่ว่ามื้อนี้แม่ยายตู้ก็สิเอาให้ทีมงานไปกินนำเนาะให้ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ล่ะ
แม่นเอาไว้ถ้านึ่งใส่ปูใส่ปลายามมัน
ใส่ปูใส่ปลา
มื้อนี้สิบ่ทันเฮ็ดกินเด้พ่อใหญ่รุ่นมันค่ำแล้ว
หือ มันคำดอกติ
มาฮอดบ้านอันค่ำแม่ตู้ก็เอาออกจากถุงย้านมันเน่า
อ๋อ
จั่งซี้แหมจ้ะ
เอาพึ่งไว้เลยได้ดีบ่ได้แม่ยายตู้พึ่งไว้โลดเนาะ
แม่นเอาไว้แบบนี้แม่น
คันใส่ถุงก็ย้านมันลวก
บ่คันเฮาเข้าตู้เย็นข้อยก็ย้านลวกอีกแบบหนึ่งแหมเอาไว้จั่งซี้คืนหนึ่งน่าสิบ่เป็นหยัง
ติ ติ มันบานดอกใหญ่สิได้กินหลายตัวติ
ยามแม่นยามทีมงานเฮาอั่น
มาติ
มาก็เฮ็ดสู่กันกินจั่งซี้แหมมีปลามีหยังก็มานึ่งใส่ได้
ไว้สู่กันกิน เฮ็ดเจียวขึ้นบักแก้วพริกดิบตุ้ยบึบตุ้ยบึบติ
แม่นแจ่วบักพริกดิบ ปลาแดกอันปลาสร้อยพ่อน้อยซอยเดิมไปข้างซะแล้วข้อยว่ามันสิคักอยู่เดะ
เอาแม่ยายตู้เก็บไว้บัดนี้
สิเมี้ยนไว้
เห็นได้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับแม่แม็กที่เอาเห็ดฝากต้อนกับวัยรุ่นกับแม่ตู้มื้อนี้มื้ออื่นพุ่นล่ะเนาะแม่ตู้เนาะจังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่น มีเทิงอัน ดอกเกิดใหม่ๆ
ดอกจูมดอกบ่จูมบ่ติ
นี่แม่น ดอกเกิดใหม่ๆอยู่
โอ้คักอยู่แม่
แม่นมันก็ปน
ตู้เก็บเห็ดหมานคักมื้อนี้
แม่นปนกันเทิงดอกอันจูมดอกบานนั่นล่ะจ้ะ
<laughs> โอ้ธรรมดาล่ะ
นี่เดี๋ยวมื้อ งาม
โอ้เพิ่นจะสนุกเนาะหังตางามหังตางามตืมเนาะ วานบ่เหมือนวานใส่เมียกันนะบัดเดี๋ยวหาเที่ยงงามคือเขาเนาะ สิบ่คักปานหยังติปุ๋ยรุ่นนี่ <laughs> มาทำไมกินข้าวน้ำหมูเด้อ
เอาเข้าไป
งวนเอ้ยเอาเพลงได้ทางมีเฮา
จังเอาก็จังหมู
โสกันใส่ขวาอยู่ทางเห็ดครับ
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีที่สุหมองสุบอน
อันมื้อวานนี่ก็ เอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะเห็ดเนาะ
แม่น
อันยายพี่น้องไปผู้ละถุงหูหิวผู้ละถุงละถุงแม่นเห็ดนางฟ้า
เห็นนางฟ้าแม่นบ่
นั่งฝ่านั่งร่ม
อันแม่นยายอันพี่ยายน้องไปนึ่ง
อ่อนๆ
ขอโทษสร้างไม่ยึดตู่ไหมหัวส้นกันอยู่สร้าง
นำ สั่ง
เอา
ก็มันกวด
บัดนี้
นี่ล่ะ
จิ้วเจียว
อัน
หันหน้าเข้าหากัน
เตี้ย
บ่ปุ๋ยไปเอาอันปลาอยู่บ่วัยรุ่น
แม่น
แม่นว่าสิปลามาหนึ่งใส่หน่อยไม่ตู่
ไปเอาอยู่ สิได้ตำบ่คันพี่น้องบ่ไปหา
แม่น
อัน
โอ้ยมาแล้ว
กำลังมาได้อยู่ดอกคือ
อยู่ปลาหนึ่งใส่น้ำ
ไปอยู่
ล้างไว้ไหมตัว
บ่ทันล้างเดี๋ยวสิเอาไปล้างอยู่
เจ้ ถ้านี่มันแนวใส่ง่ายอีกหนึ่งนี่
สิย่างพี่น้อง
แม่น้องวันศิลป์เอาเนื้อมาย่าง
มาย่างแบบฉ่ำๆคือสิ
พ่อหนุ่มๆยำมุบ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 นี่ว่าติ
แซ่บ เพราะอันซิบๆนี่แหมพี่น้อง
โอ้
นั่นหั่นออกแบบว่า
พ่อน้ำตกกระเทือน
โอ้ยสิสมพวงต้อง
มันแม่นบ่ว่าติ
เฮ็ดอันแม่
เป็นได้บ่าวปุ๋ยไปหาปลาเสวียดปลามาติ
แม่แม็กเอามาฝาก
ปลาปลา
แม่กิน
แม่
ใส่เบ็ดมาบ่คั่น
แม่
โอ้นี่ละเป็นหนึ่งใส่กันกับเห็ด
เฮ็ดนี่กัน แม่
เจียว
คั่วจะข้าวกัน
เดี๋ยวไปล้างก่อน
ไปบ่าวปุ๋ยคั่ว
เดี๋ยวเฮ็ดนี่ก็สิไปล้างดีๆหนึ่งใส่ปลาเนาะ
ใช่กัน
แม่นแม่นเห็ดเจียว
ที่เด็ด แม่นพี่ที่เด็ดนำ
เด็ดสุแนวแล้วแต่เฮามัก
เด็ดทุกอย่าง
แซ่บสุแนว
ตำแจ่วพริกดิบเนาะปู
แม่นแม่น
คือสิคัก
ตำแจ่วดิบมีพริกดิบตัวน้องเฮามีอยู่
มีแก้วพริกดิบมี แก้วแมงดาก็ใส่น้ำกันละมักกันได้
แม่นอยู่ดงก็มีอยู่แม่ว่าสิเดี๋ยวย่าไปล้างเห็ดก่อน
สนุกพอดอกมื้อนี้ บรรยากาศครึ้ม
บรรยากาศดีเนาะ
แม่นผู้ใหญ่บ้านกำลังเว้าว่าเฮ็ดก็เฮ็ดเถาะพะนะ
เอิ้นแหน่เด้อ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านว่าติ
แม่น
โอ้ยเนาะ
มักเด้อพี่น้อง
มัก
รสดีจ้ะ
รสดี
จักหน่อย
คันบ่ใส่รสดีก็เฮ็ดแจ่วขมๆมาใส่รสเบิ่งแล้วว่าติ
มักพ่อให้มันอ่อยลอย
ความนัวๆกลมกล่อมเข้าจักหน่อยแหน่ว่าติ
อร่อยอร่อย แม่น ซีอิ๊วขาวจักนิดนิด
มื้อนี้เรากินสุกเนาะมื้อนี้เนาะ
กินสุกจ้ะ
สุกแหน่ดิบแหน่จั่งซี้ล่ะอีสานบ้านเรา
แม่นอยู่ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ให้มันฉ่ำๆพี่น้อง
พอมันสินุ่มๆแหน่ว่าติ
แม่น มันนุ่ม ย่างเข้ากันกัน
ยำย่าง
คลุกเข้า
หอมห่วยห่วย
แม่นเฮาหมักแล้วเฮาใส่ตู้เย็นจัก20 นาทีโอ้ยนุ่มปานหยังเด้ปู
มันใช้เวลาโดนๆจักหน่อยว่าติหมัก
แม่นแต่ว่าคันสูตรเร่งด่วนก็เอาเลย
คันฮอดปานนั้นก็หิวก่อนซั้นแหล้ว
แต่กี้เฮาก็ใส่เกียร์ใส่แต่เกียร์
แม่น
ปิ้งก็แซ่บคือกัน เกียร์ผงชูรส
เพิ่นปิ้งแบบโบราณ
แม่นเอาใส่หีบแหมปู ใส่หีบอันไม้แหมหีบไผ่แหม
เฮาอั่นแต่ปู่เป็นเด็กน้อยๆอยู่เนาะประมาณ7ปี8ปีนี่ป.1 ป.5 2 ป.2ยามพ่อเพิ่นไปได้มาหลายๆเนาะอีพ่อได้มาแบบ เทื่อละ หลายๆสิเพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วไปย่างไฟหน่อยหนึ่งแล้วไปตากแห้งแหม
อืม
เสียบไม้ไว้แหม ยามนั้นมาป่นเพิ่นเอิ้นมาป่นเนาะ
ป่นซี้น
ป่นซี้นแม่น
บ่เคยจักเทื่อเดะปู
ต้มแล้วพุกมาย่อย
โอ
แล้วมา
้
ตำ คือป่นปลาเรานี่แซ่บคือกันเพราะว่าเก็บได้โดนว่าซั่น
อืม เฮ็ดเบิ่งบ่เรา
ตากไว้แก่นข้าวหลอกว่าของเรามันเฮ็ดบ่ได้ดอก
ติ
ย่างสุกแน่กันยามเลยว่าแต่สิพอสิได้ตากแห้งย้อนดอก
<laughs> มันหอมติ
เพื่อมันหอม กินก่อนเด้อ นะหมักไว้จักหน่อยเฮา
มักไว้พี่น้อง
จ้ำหมู่นั่นได้
ยองมันเข้าจักหน่อย
คั่วปลาคั่วหยังแล้ว
กาที่บ่ทันล้าง
ถือปลามากก็มาตัวเละตัวเละใส่กันไว้
มัน
หมักเรียบร้อยแล้วเด้อนี่พี่รุ่น
หลาย
ใส่หยังแหน่ล่ะเบา
ใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่รสดีจักหน่อย มันซึม
สิได้หอมๆนัวๆเนาะ
แม่น
หมักไว้สิสมควรแล้วมันจั่งอั่นเข้มสิอร่อยจั่งแซ่บ
จริงหมักไว้เป็นมื้อพู้นล่ะ
ได้บักกอกเนี่ย
แม่น
กอกมาแต่ใส่
บอกมา
ทางนี้มันแม่นไง
สวัสดีจ้าแม่น้อยอิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
ไปเก็บมาแต่ไสเห็ดทางนั้น
ฮะ
ขอแน่เด้อ
เก็บเห็ดเก็บมาแต่พุ่นละ
เตี้ย
อันเนี่ยผักแล้วว่าได้หยังแน่ล่ะพี่น้องพุ่น
ปาด
ในสวนเรื่องดอกกระเจียวดอกกระเจียวก็เยอะในบ้านจ้ะ
เอามันกัน
ผักบักอือผักบักบวบ ผักอีหุ่ม
ตุ่มใส่กันหมดบ่
เงียนหมด
อันหยังก่อน ยอดบักอือนี่ต้องอ้อมใส่กบกับบักบวบนี่เนาะมีกบใส่นี่
นี่ กำลังงามคักพี่น้องยอดบักบวบ
ใส่ผักกะแยงตุ่มบึบนี่ก็คักคือกัน
ยอดบักบวบยอดบักอือดอกกระเจียวได้มาสองดอกมื้อนี้มันบ่บานหลายดอก นี่ผักกระจองแม่ละมัก
คันจองนี่กินกับอัน
จัง
ข้าวปุ้นฮ้อนแม่น้องไผว่า ทางนั้นมันเห็ด
ใส่กับปุ่นซ่าน้ำปลาร้าแซ่บ
แม่น
ผักกันจอง
อย่าเว้าเถาะอันข้าวปุ้นฮ้อนเอาไปบ่มีผักกันจองข่อยว่าสิว่าอีกล่ะ ใส่หมดแล้วเราเนาะ
ใส่หมดเลยพี่น้อง
แม่นมันเดี๋ยวมันก็ยอบดอก
เอาคัน เอาเกียร์ห้อยผงชูรสห้อย
แซ่บจนตัวติ
นัวสุดตัวพี่น้อง มือกะล้างแล้วล่ะ
ติบ่ล้างบ่มีหยังดอกแค่แต่ใส่เกียร์อ่อนเพราะมันได้ตื่มกัน
มันอร่อย
คุณตู่เอิ้นให้สุภาพ
แม่น
คุณตู
คันเอิ้นบ้านเราเอิ้นผักอีตู่
ไก่สิไหวเหรอ
ลกต้นมาปลูกใหม่
เอาหาใส่ฟองก่อน
บ่
มันจั่งหอมติ
มันแก่แล้วมันก็
มาสิไปก้นน้องยามวนอยู่หน้าหน่อยมาปลูก
แน่
ยา
กำลังงามยามวนงามอยู่โพ้น
นี่ล่ะหัวหอมๆ
อันนี้มันนั่นเก่าแล้ว
อันนี้หมู่นี่เริ่มใหม่เดี๋ยวไปก้นน้องยามวนมาปลูกอยู่โดมอยู่
พี่น้องปลาลงไปแล้วครับพร้อมเห็ด นั่นละมันบ้านเท่านี้ละพี่น้อง
เดี๋ยวว่าคุยไปเอาพริกแดงจะเข้าเด้อบักพริกมันตีเกี่ยวกัน
ขอมือเด้อพี่น้อง
ไปจะไปโดนเด้อพริกแดงอ่ะ
ใส่
คุณตูปกเครื่องอยู่ครับ
หนึ่งบานบานเฮาเด้พี่น้อง
ลงไปครับพี่น้อง
หนึ่งบานบานเลยเด้
หนึ่งปลาครับหนึ่งปลาดุกใส่เห็ดนางรมครับพี่น้อง
บ่ได้สมุนไพรเด้มื้อ
นางรมเพื่อนางฟ้าเพื่อนเอิ้น
เป็นนางฟ้า
เดี๋ยว
เป็นนางฟ้าสีขาว
บรรยากาศสีคือฟ้าคือฝนครับพี่น้องฟ้าเขาเขียวกระจีครับเบ้ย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 ครับพี่น้องเอาลงไป
เป็นนางรม ไป ลงไฟ
ลงไป
เดี๋ยวเห็ดมา
ลงไปเรียเห็ดครับ ฝนลิ้นปอกแรกปอกแรกปอกแรกครับพี่น้อง มานี่หนาฝนเด้อพี่น้องเลย ขอโทษขอไป
เป็นหยัง
จืดจืดอื่นอื่นเล็กน้อยครับพี่น้องมันบานเท่าครับ ลงไป สามสั้นครับคอนโดนี่
ฟ้าปิดพร้อม ไม่เห็นสับ เอ้ย
นี่ เรียบร้อยพี่น้อง นะเที่ยทางพี่เข้าบาย
ปุ๋ยเจียนบักพริกแบบโบราณ
ตามแก้ว
แจ่วจี้แบบโบราณ
นี่ตัวเป็นไงว่าสิสุกแล้วบ่ ว่ำ
โอ้
โอ้
หนึ่งเห็ดผักอีตูยุบอวยสวยเราเห็ดกะ ยุบคือกัน
แปลว่าเข้าบัน
มันยุบลงเนาะแต่ที่แรกเป็นซึ่งมือคือ
เนี่ยเอาปิดไว้ก่อน
ปลากันน่ะบัดนี้
ชวบ
เอา
โอ้ฮอต
ปลากระแตกมาหญ้าเราบ่แม่นสิเปื่อยหรอก
ข้ามยังไปแล้วเพิ่นน่ะ
ฮะ
เอาแนวมาบายตรงนี้
เอามาบ่ายเดี๋ยวเอาทัพพี่กันไว้ตัว
เอาว่าปุ๋ย
ว่าสุกแล้วประตู
เจ้เปื่อยแล้วเจ้
นั่น
โอ้ เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปครับ
เอาบัดนี้ สุกคักแล้วบัดนี้เทิงปลาเทิงเห็ด
แม่น
ปรุงลงไว้ก่อนบ่ปุ๋ยเฮาสิย่างซี้นก่อนเนาะ
น้ำร้อน
ย่างเนื้อก่อนเอาปุ๋ยเอา บักพริกลงจีเอาบักพริกสุกมาเด้อไปรุ่นบักพริกดิบลงแล้ว
ลงแขกจี้บักพริก พี่น้อง
นี่เดี๋ยวหาคนกินบักพริก
<laughs> หาคนจี้บักพริก
ก็ต้องกินนะเฮากินแต่บักพริกกินนี่นะ
อ้าว
เนี่ยว่าท่านย่างอยู่บัดนี้ติ
นี่แล้วแนวแซ่บ
ซ้ำเสียปั๊มแล้วแม่เฒ่าเฮ็ดเทิงกินลาบแล้วก็กินนั่น
ขาดบ่ได้มันแจ่ว
ต้มแล้วก็กินนั่น ซุปหน่อไม้ ต้องกินใส่กันแม่เฒ่า
หยัง
เตี้ย
เฮ็ดต้องกินพะนั้นแล้วว่ะ
โอ้โห
คุยใส่กันบาบๆแล้วเสียปั๊ม
<laughs>
ใส่หัวเต้น
เฮ็ดแล้วต้องกิน
มาเด้อเสียปั๊มเสียนำทีมงานเด้อมื้อนี้ หนุ่มปั๊มเมืองอุดร
จี้บักพริกตำแจ่วพี่น้องตำแจ่วบักพริกดิบใส่ปลาแดกปลาหน่อยซอยเดิมอุ้ยคักเนาะ ปลาแดกปลากระดีปลาสอยมีบ่ ปลาสอยคือเป็นตาแซ่บคักแท้เห็นพอหน่อย เฮ็ดแหม ห่วยบักพริกเฮาก็สีนั่นบ่ปุ๋ยพ่อเราตีให้เนี่ยเอ้ยมันนั่นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เนี่ยบ่บอกเนาะมีแต่ว่าแบบพริกบักพริกก็นี่แหละบักพริกเลย
กับบักพริกนั่นแหละ
เนี่ยบ่บอกพริกไง
บ่ได้บอกพริก
เอาบักพริกปีนบักพริกว่าซั่นไผแน่เว้ย
<laughs> พริกแน่พริกแน่ว่าซั่นติ
ก็นี่ล่ะบักพริกเนาะ
พอตำไป
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พอแล้ว
พอแล้วก็ไปตาม
หอมๆ
ฝนก็ตกลิ้นพี่น้อง ว่าหน้าฝนเนาะ
ครับเกียรติพี่เนียมครับพี่น้องแม่มากินจานให้จัดเต็มครับพี่น้อง2
เอาหยังอีกบ่ปุ๋ย
โลเต็มๆครับตื้
ย่างเนื้อติบ่ปุ๋ยโอ้
อย่างเนี่ย
โอ้ไก่พี่บ่ปุ๋ย <laughs> ไก่จะได้ย่างใส่กันเด้
เป็นหยัง มาใส่กันหรอเพียง บึบ กินบ่เปิดบ่เบียร์มันซีนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
แม่น
เดี๋ยวจะเอามายังลงรุ่น
ปลาแดก
เอาได้กับไหใหญ่คักแท้
ไว้ โยมปิดปลาแดกคนหน่อยช่วยเหลือมาปลาหั่น้
<laughs> โอ
ปลาซอย
เป็นตาอุ่นใจแท้
ว้ายลองมือเสลียวงาน
ว่า ปลุกใหญ่ปานนี้อุ่นใจคัก
ของแท้ของแท้
แล้ว
พี่น้องเอ้ย หมักเนื้อหอมๆย่าง
เอาลืมเอาผักกันเชียงไป
แต่แซ่บคักจริง
แล่นไปแต่ตี 4 พุ่นเด้นี่
จวดเอ้ยข้าวเดียว กินมันก็ได้ว่าปุ๋ย ข้าวเดียว บึ๊บ
เดี๋ยวอ่อนคือหยังเขาเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย
<laughs> โอ้ยว่าไปแต่ได้เบิ่งดอกพี่น้อง
เนาะ
<laughs> อ่อนปวกเปียกอยู่นี่
เอา ได้เบิ่งแท้แล้วบัดนี้ บึบ
เอาละเอาสุกแล้วต้องนั่น
ไม่ มันก็ลงไฟเลยนี่
เจ้
ย่างหน่อยก็ให้ผ่านไฟจักหน่อยได้ไหม
เจ้าผมได้การเลย
แหลดไก่ไฟก็เอาโลด
ตาขาวอะไร
ได้ไหปลาแดกไงมาแล้ว มาตำ
อุ่นใจแท้เจ้าว่าติ
คักพี่น้องเอ้ย
พริกสองสี
กระเทียมกับหอมกระเทียมก็ให้เล่าเนี่ย
เดี๋ยวสิใส่อยู่บุบๆหน่อยก่อนคือมันสิฟงซะ
จักหน่อยก่อน
เดี๋ยวแก
แกะออกก่อนแกะออกก่อนโอ้ย
แกะอยู่บ่ น้ำมันเดี๋ยวข่อย
เออแกะออกก่อนเปียกออกก่อน กินทั้งเปียกก็ได้เรียกกระเทียมหอม
โอ้ยถ้าไปเทียบมันกินบ่หอย
มันบ่ได้นี่
เป็ดเทียบมันยังบ่คายเปียกติ
ตลกปากข้างมันก็กินมันบ่ได้นั่นสำเร็จล่ะ
มันเป็ดเทียบเอานกปากห่างมันก็กินแต่หัวเด้ลุงรุ่น
เออก็ยังว่ามันบ่กินเปียกมันกินได้อยู่
ไปเบิ่งบ่น้ำมันคู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไรเนี่ยพี่น้อง
มันกินหมด
ถ้าพ่อกบบาดเฮามันบ่ยั่ง
เออ มันอาจกินหมดแหม
ตาดีเด้เนาะ
บักหอยกินหลายปานใดก็บ่ยั่งพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นนกตาบอดทั้งตัวได้ไหมเต้
บ่มันก็จังเดียวเห็นแต่ซั่นดอก
อยู่
หมู่นี่ล่ะมากินกบกินเขียดทั้งเบิดปลาก็บ่ยั่ง
สู่มันสิส่งหัวหน้ามาก่อนตัวหนึ่ง มาสืบมาหายองยองเบิ่ง
ยามเห็นแล้วมันโทรไปบอกกัน
แม่น
โอ้
แล้วก็เล่นเฟซเล่นไลน์ไปหากัน
ซัมพ่อ
เรื่องห้องนี้หอยเชอรี่หลายว่าซั่นมันก็บึ้ม
บ่ปุ้ยสะพอนมานำถนนใหญ่ล่ะแหม
มันเหมารถดิ
แม่นมันอันนกอันนี้ส่วนมากอยู่แต่นำแถวถนนใหญ่แหมมันย่านมันหลงทาง
ตัวหนึงไห้อยู่พุ่นบ่ทันรถ
มันย่านมันหลงทางมันสิขี่รถไปนำอันนั่นน่ะรถเลี้ยงนั่นน่ะ ไประยอง
ปะทั่วไปยากตัว
ตกลงมันบ่ได้กินบักหอยดอกว่าไปหากินปลาหมึกอยู่แถวทะเลพุ่น
มันมาแต่ทางพุ่นล่ะพี่น้อง มันมานำรถ
ชลบุรีหลายเด้อ
แม่นมันเห็นป้ายรถมันก็ขี่มานำตัว
ข้าจะ
ตำแจ่วนี่ก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
บ่ได้ปรุงหลายเด้มื้อนี้
กินกับลวกผัก นึ่งปลา
นึ่งเห็ด
ผักเป็นหยังเนาะ
มาปรุงจักบาทก่อน
เอาตำซะนั่นติ
โอ้ยตำซะนี่ละบ่ได้คุยแม่น
คุยเอา หัวหอมก็เป็นหัวเป็นหัวติ
แม่น
จังได้คุยติ
บ่สิย่อยอีกบาทอยู่
ยำกลุ่มๆเลยติ
ยำโอ้สิยำพะนะสิอันนี้บาทอยู่
แซ่บของนัว
ตำอีกหน่อยก่อน
เป็นจั่งใด
นะบักกอกลงจักหน่อยก่อน ยั่วๆ
มีผักกอกสุกพร้อมติ เอาบ่ทันเจียวข้าวมันก็สุกติ อันลุงรุ่น
จังว่ามัน นี่ละของแท้
อีแม่ได้มาแตะกกได้ฮอกกกของเฮาบ่ทันได้สุกเด้พี่น้อง
จังได๋เราทำให้สุก
ลองเสร็จแล้วติ
เลยแบบมาแต่ต้นใดบ่ เจียวใส่บักกอกมันคักปานหยังเนาะ
เดี๋ยวจะพี่กันบัดนี้
ใส่ปลาแดกไปบัดนี้
ปลาแดกที่โปกเทิงเลยปลาแดก ใส่เม็ดตัว
อยู่ในวัดปะนะ
โอ้ย โอ
นี่เอา
้
มาต้นขางเมี่ยม
ไปตัวหนึ่งอยู่ข้างเมน
เอาเลยแล้ว
บ่เห็นว่าก็บ่นั่นคักปานนั้นนะ
ทางใดก็ได้มืด
ตัวข้างเมนเนี่ยมันเสียบ
เออ เอาไปเก็บเอาเราไปวัดเราก็เลยเก็บบักกอกเอามายังมาปุ้ยทางนั้น
มาสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว
เอาสุกแล้วติ
แม่น
อ้าวก็สุกแล้วแต่ว่าปุ้ย
นี่ละเกรดพรีเมียม
เออเอา
ยายเก็บเก้า
แม่น
อย่างโดนบ่ได้ติ
บัวมันสิ
หยาบ
แล่นไกลไฟเอาโลดติ
นี่ละ
พี่น้อง
ห่วย
เอา
ว่าตากฝนบ่ได้ถึงนี่ตัว เออห่วย
เอา
อึ๊บ มา
ไปเฮ็ดบัดนี้
พี่น้อง
แต่แซ่บคักพี่น้อง
ไปซอยเฮา
มาบัดนี้
เขียงอยู่ปุ่นได้เขียง
ปาดเจียวไปรุ่นมากคักแต่
พี่น้องเอ้ย แจ่วมันเป็นตาแซ่บคักแท้แจ่วบักกอก
เอ้ยนี่เก็บสูตรเลย เก็บกรอบ
บักพริกดิบบักกอกมันเป็นต้นขางเมี่ยมเด้อ
เนียน <laughs> พี่น้องที่ว่าสงสัยที่ว่าที่มาตะวัดที่
เอานั่นนั่น
ที่เด็ดที่เด็ด
มันมีต้นอัน
ที่เด็ด
หน่อยซะเด้อมาใส่จาน
มา ป้าที่แต่พอน้อยตักสวยรวยอยู่
เปิดโอ้ยผู้ใดก็ว่าเสียบผู้ใดก็ว่าเสียบ
โอ้มาเป็นตาแซ่บพอแต่มาสีกเนาะพี่น้องเอ้ย
มาแตะคนมีตู่ของแท้นี่
หอมคักเปิดขึ้นก็หอมห่วยบ่คือสมัยตะกี้เด้พี่น้อง สมัยตะกี้เปิดขึ้นเหม็นสมัยเดี๋ยวนี้
จำน้ำกัน หอมห่วยๆติ
หอมอีหลี
เอาน้ำย้อยหน่อยกัน
ปกติแม่น้องไอ้บ่เป็นคนบ่อันนั้นถ้ากินน่ะ
เอาอะไรนี่
หอมคักพุ่นน่ะแน่
ของแท้บ่ต้องตัดหัวเพิ่นว่า
เอ้ยเจ้าก็มาหน่อยเป็นตาอิ่มกันอยู่ติ
เอาลงอีกก็ได้เอาลงอีก
มาตอนปลาแดกไว้พี่น้อง
อีกหน่อยติ
เออ
เอานั่น
จัดให้
เอาบัดนี้
เอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ดาวหล่อมเดือนบ่เจ้าบัดนี้ นะ
มันเป็นทางนี้อันนี้พี่น้องกินกับแจ่วบักกอกโอ้ย
ปาด
เห็ด
ของคู่กัน
ไปมาใส่ก็เห็ดนี่
เอาหน่อยๆเฮ็ดอันแม่แม็ก
แม่แม็ก
ทำจริงท่องก็ประโยคล่ะเพิ่นว่ากันมีปลาแดก
อันแม่ แม่ลามแอดมินต่ำแหม
กับเห็ด
โอ้
เล่าฝาก
อันนั้นเฮาไปว่าแม่ฮักเนาะ
แม่ฮักบ้านเพิ่นเอิ้นแม่ลาม
แม่ฮัก
อีสานบ้านเฮาเอิ้นแม่ฮัก
แม่ฮัก
บ้านเพิ่นเอิ้นแม่ลาม
แม่ลาม
เพิ่นแม่ลาม เพิ่นปลูกติ
เพิ่นเอามาแต่อันน้องเพิ่นนั่นล่ะ
ของฝากของต้อน
ติเพิ่นฝาก
ฝาก
เพิ่นฝากกัน
เพิ่นอยากให้เฮามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เนาะ ทางนี้นึ่งปลาจ้ะโอ้ยเอา
ปลา
เพิ่นผักไปนำกัน
ผักนี่สนุกกินคักเนาะผักนี่
สนุกกินผักบวบผักมันบักอือพี่น้อง
คุยใส่แก้วเดี๋ยวนี้
เต็มอยู่กำลังเฮ็ด
หอมห่วยอยู่
มาคือคักแท้เนาะปลาไหม
ค้างไว้ ในบ้านเต็มอยู่
โอน
ปลาเฮาก็โชคดีว่าเฮามีปลาใส่กระสังไว้พี่น้อง
บึ๊บมา
บัดนี้โอ้ยฮ้อนๆกินกับแจ่วผักไปนำเออดอกกระเจียว
ปาดหอม หอมห่วยห่วย ใส่ปะ
เอากินเบิดติ พี่น้องเอาอีกกัน
ใส่ข้างปลาก็ได้เนาะ ปาด
ก็เอาอีกกัน
หอมผัก
ดอกกระเจียวบักบวบ
ทั้งดอกกระเจียวทั้ง
ผักมันยังเอาไปหมดนะยาน
ยอดผักบวบเนาะ
เสียดาย
ยอดบักอื้อ
เอ้ย
ไปเฮ็ดหยังบัดนี้
พี่น้องเลย
ตอนมาจากกัน
ยังมาปุ๋ย
ลองมันกันนะ
ฉ่ำๆเลยติ
ชีบ
มื แบบกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าปุ๋ย
ชืบ
เนื้อนุ่มืๆเว
ช บนี้
ยห่อนๆพี่น้อง
่
ปาดยังคือไอ้ห่วยๆแท้
เอ้ย เด
ชืบ้
อมากินน้ำกันบัดนี้
สเต็กนะครับว่าปาดให้เลย
อยากซิมติ อยากซิมติเออน่ะ
ส่วน
ฉ่ำๆ
โอ้ยอย่าว่าตอนซ้ำนี่เด้อ
ข้างในสีชมพู ชืบ
อย่าตอนใหญ่เลยเด้อบ่าวเว้ย
ชืบ
ตอนเดียว
เดี๋ยวสิพาเครื่องอยู่ติ
สามมื้อเดียวเฮาติ
เบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อเฮ็ดแก้วข้าวเดียว
มันสิว่าง 50% นี่ละป้าปุ๋ยเนี่ย
เอาหาคลิปมันละ
<laughs> ความสุข
เป็นพี่น้อง
เอา
ช้ำๆ
พอแล้วไก่ไฟติ
ไปตัวถือไฟอยู่เนอกปู
เป็นจังได
แม่นว่าปู
ลองหวาน
ไปตัวถือไฟอยู่
หวาน เอ
เนี่ยหวาน้
ย เป็นหยัง
หวานจ่วยๆเลย
แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ว่าสิย่างซ้ำนี่ไหมเนี่ย
มาพี่น้องบัดนี้ กินหนึ่งปลา ปลาดุกจ้ะเอ้ยหนึ่งผักก็เป็นตาแซ่บ ทางนี้หนึ่งเห็ด ทางนี้แจ่ว แจ่วปลาแดกปลาสอยพอน้อยซอยเดิมจ้ะ ทางนี้เนื้อย่างย่างคักๆเด้พี่น้องว่าแรงไก่ไฟเพิ่นว่า
คืนก็พรีเมียมพรีเมียม
เออเอ้ยแจ่ว แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ซิมกันนะว่าปุ๋ย
ซิมได้เจ้าของกินแล้วแม่นบ่
นั่นน่ะ
หลุมปูดพี่น้อง
มันจะแซ่บคัก
หอมไม่ห่วย
หวานจ่วยๆ
บุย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 พี่น้องเลย จัง
หยุดน้ำลายน้ำ
พี่น้องมา ครับ
แซ่บ
มือคือหมู่เขาเล่นกลจานเฮาดีดีดี นี่เลยปุ้ย
ทำมาเลย
โอ้ลงผิด พี่เห็นมันต้องแก้วกับแก้วพริกดิบนี่
อะไรเนี่ยที่กินนั่นแน่ อันนี้เป็นตาแซ่บ
ลงเจระยาง
แต่แนวเป็นตาแซ่บจนแนวเท่าเดิม
พี่น้อง แจ่วลวกผัก
พอดีเลยเนี่ยปลา
ของแซ่บวะ
เฮ็ดจ้ะ
นี่ก็แซ่บ
วางครับหมดแจ่ว
เป็นห่อนเห็ดคือห่อนปลาเดี๋ยวนี้คือไอห่วยห่วยเลย ปลาเบาๆ
ไม่ยังง่วนนอนรู้กินเขาถือซอกขาซอกเนี่ย
เดียวเด้อโอ้เบาปุ๋ยถึงผมอยู่
ปาดขนาดเกียร์ใส่ขับมันยังไม่เข้มอยู่
ขนาดคันใส่ไหล
เดี๋ยวเกียร์ไอติมผมมาใส่เหรอเกียร์บักเมกเลย
โอ้
หนึ่งเฮ็ดพอดีเลยนะ
สีหวานหวานไม่รู้ไม่ต้องจำแก้ว
หืม
หวานด้วยตัวเลย
เตี้ย
นะ
พรีเมียมเลยติ ของแท้
เห็นทางใดออกบอกกันได้พี่น้อง
เดี๋ยวทั้งค่ำกั้งพุ่นแล้ว เก็บมาอยู่นี่
โอ้ยเนี่ย
ไอ้
อั
เห็ดนี่บ่เอามันได้รุ่น
นนี้เห็ดนางรม
เห็ดหมู่นี่บ่
โอ้นางฟ้า เป็นนางฟ้า
เห็ดหมู่นี่บ่ถือขี้ดินได้พี่รุ่น
เดี๋ยวลอยฝ่า
แม่น
เฮ็ดของหอมดีอยู่
ให้กินกับคุยกับแจ่ว แซ่บคัก
บรรยากาศก็ดี
จักสิลงอันใด
มันเป็นแนวแซ่บๆติ
เป็นแนวแซ่บ
แม่น
ให้ลงมาแหละ
ไม่อยากก็
ปลากระแสบเนาะ
มันเป็นน้ำหมักตัวผู้ใหญ่ มันเป็นน้ำผู้หมักเลย
แม่นบ่
เป็นน้ำผู้เลี้ยงเนาะ
แจ่วก็แซ่บ
มันเป็นลำพูนหนึ่งถือว่าติ เด้อพี่น้อง ของง่ายนำหมู่ผู้รุ่นนำทีมงานเด้อมื้อ
มันหันเด้อสันไล่
หืม เนี่ยพรีเมียมแน่นอนดีบ่
โอ้ยหวานช่วยๆครับ
น้องเรียน
เขาคุยต้นปลาแดกเนี่ย
หืม
ช่วยกันก็มากอกไหม
บางครั้งก็เรียกสิ
แม่ต้นขางเม่นสูงจังเลย
เมี่ยม หางเมี่ยม
ท่านสู
เอาเพิ่นก็สุก
เกี่ยวเขาแล้วคุณ
เอาเพิ่นก็สุกเนี่ย
ตั้งใจขี่รถไกลไปก็จอดเบิ่งนะมันหลุดมาคำข้างกันกำแพงนะ
มันหล่น
โอ้ยอย่างยังมันต้นประกอบกับพ่อต้นประกอบ
แม่นบ่
เบิ่งยามเว้นนั่ง
ยามเว้นแล้ว
ก่อนเพิ่นยามขึ้นคือบ่คือดอกซั่นเด้
หน่วยเป็นหน่วยทำคุกเข้าว่ายามขึ้น
แซ่บปานใดติ
ตัวนั้นไปต้มเอาอั่น <coughs> ไปต้มกันกับแม่เปอร์ <laughs> หาเอ้ยวันมาเด็กกว่าหมู่แม่เปอร์มาเด็กอีก
เราไปเก็บบุกกอก
นั่นเราไปเก็บประกอบว่ากัน
แล้วเฮียนไก่วัดเนาะ
แล้วก็ปั้นให้อยู่สามหน่วยอยู่
เฮียนไก่วัด
มันแซ่บ ประกอบ
ขอเราแล้วเราก็ปั้นใส่หัวพร้อมแล้วว่า เอ้ยมาก้อนกูสิว่าเนาะเล่าว่า
จะมันใส่หัวเจ้า
แม่น ถ้ามาหยอกแล้ว
ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อม เบ้าปุ๋ยจุภาครับมื้อนี้มีโอ้น่ากินหลายครับสุดยอดครับ
แซ่บคัก
ก็ขอบคุณแม่แมงน้ำเด้อครับที่ให้เฮ็ดมากกับทีมงานที่อยู่ได้กินเช้านี้มื้อนี้พยุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า